การที่จะรวบรวมพระไตรปิฎกเป็น หลัก ที่ชัดเจน
เต็นท์นี้นะคะเป็นเต็นท์การสาธยายพระไตรปิฎกค่ะ
นะเพียงแต่ว่ามีการ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
กล่าวถึงเฉยๆว่ารอเวลาให้สมควรแต่ว่าหลังจากที่พระพุทธองค์ทรงปรินิพพานไปแล้ว
เนื่องในงานเทศกาลมาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช
จะมีการนำเอา
2556 ค่ะ
มีการรวบรวม ซึ่งเราเรียกว่าการสังคายนาคือการร้อยกองจัดเป็นหมวดหมู่ จะเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นหมวดหมู่ เป็นพระสูตรเป็นพระวินัยพระสูตรแล้วก็พระอภิธรรม พระวินัยนั้นก็จะเป็นพูดถึงเรื่องของศีลหรือว่าข้อปฏิบัติของ พุทธบริษัทเราจะเป็น ฝ่ายบรรพชิตฝ่ายฆราวาส ฝ่ายบรรพชิตก็จะเป็นศีล ซึ่ง227 ข้อนะถ้าหากว่าเป็นสามเณรก็10 ข้อ อันนี้ฝ่ายฆราวาสฝ่ายบรรพชิต ส่วนญาติโยมก็จะเป็นศีล5ศีล8ตามแต่ กำลังความเพียรพยายามหรือว่ากำลังศรัทธาที่ตัวเราจะทำได้ ในสมัย พุทธกาล การแสดง การหรือว่าการสาธยายพระไตรปิฎกนั้นก็จะมีเพียงแต่ว่าการสวดการสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย โดยที่